ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ
แล้วคุณไปแล้วคุณจะไปกด GPS มันหายขาดเดี๋ยวคุณก็หลง
ครับตอนนี้
ไม่ใช่แล้วคุณหลงไปแล้วคุณไปถูกอะไรกระทำไม่ดีไม่ร้ายผมช่วยคุณไม่ได้นะครับ
หลวงตาท่านก็ พักที่นี่นะครับ
งั้นเดี๋ยวไปสำรวจทางนู้นกัน
นี่นะครับ หลวงตาท่านพักที่ เขตห้ามล่าสัตว์นะครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภู สันเขียวนะครับพี่น้อง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูสันเขียว ตอนนี้หลวงตาท่านกำลังจะจาริกธุดงค์นะครับออกจาก ครับ เดี๋ยวจะไปเอารถก่อนนะครับพี่น้อง รถจอดอยู่ด้านในนะครับ <laughs> ไหวไหมเนี่ย
ไหวต้องไหว
<laughs> ไหว นะครับตอนนี้ก็ ครับตอนนี้ก็จะออกแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็หลวงตาท่านได้จาริกออก มาแล้วนะคะก็
มาหนาเพิ่นมาเบิ่ง
รถอะไร
หลายบ่
ว่างซ้ายว่าง
ฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นป่า ที่ ใบไม้ร่วงหมดแล้วเนาะเสียตั้มเนาะหน้า แล้ง ช่วงนี้ทางนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่หน้าฝนที่บ้านนี้แถวทางเขตภาคเหนือน่าดูนะคะ พันไม้เขาจะเขียวชอุ่มมีต้นไม้มี ดอกไม้เต็มเลยนะคะแต่หน้าแล้งนี่ จะประมาณนี้ตลอดนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปถางเท่งเลยครับ
ค่ะก็จะพาไปรอด้านบนนะคะด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาชันหน่อยนะคะ
เป็นภูเขา
จะให้เสียตั้มเป็นคนขับ เพราะว่าเบรกรถ
เบรกบ่ค่อยดี
ซึมแล้วนะคะน้ำมันซึมออกมาแล้ว เบรกเริ่มรั่วแล้ว เมื่อวานเบรกคนรั่วนะคะวันนี้เบรกรถรั่วพี่น้อง ก็รถเก่าแล้วนะคะก็นี่นะคะเราจะถ่ายให้ดู
พวกยัง
นี่นะคะ เดี๋ยวจะไป ดูหมู่บ้านด้านหน้านะคะ ว่า มีวัดอยู่ด้านล่างนะคะ พี่เขาบอกมีวัดอยู่ด้านล่าง วันนี้คุณตำรวจนะคะ มาอำนวยความสะดวก2 วันแล้วเนาะ2 วันแล้วเนาะเสียตั้มเนาะใช่ไหม2 วันแล้ว โอ้นี่นะคะ ทาง เบรกรถ ไม่ดีนะคะ น้ำมันไหลแล้วตามล้อนะคะ โทษเกียร์นะคะ ช่วย ก็หนูขับไม่ได้อะ ให้เสียตั้มขับแล้วกันนะคะ ทางแบบสุดยอดมากพี่น้อง อู้ ฝั่งนี้ยิ่งชันนะ หนูขับไม่ไหวนะคะ แบบนี้เราเบรกรถรั่วแล้วด้วยตอนนี้ ยังไงมีหมู่บ้านข้างหน้า เขาสวยมากนะคะ สวยงามมาก สลับซับซ้อน หนูชอบถ้าขึ้นภาคเหนือนี่จะชอบมาตอนหน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าฝนนี่ จะมี แบบสวยนะคะ ป่าเป็นป่าไม้เขียวชอุ่มสวย มีดอกไม้ มีดอกกล้วยไม้ มีอะไรเต็มนะคะ ถ้าหน้าแล้งเทียบกับภาคเหนือกับภาคอีสานบ้านหนู ภาคอีสานจะน่าอยู่กว่าภาคเหนือนะคะ ถ้าหน้าแล้งนะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่ได้แบบ อันนี้เหมือนมันแห้ง แบบแห้งไปหมดเลย เรามาเจอ น่าจะเป็นหมู่บ้านอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ ภาคเหนือจะสวยมากนะคะ ทิวทัศน์ภูเขาเขียวชอุ่มสวยนะคะ แล้วก็ ถ้าหน้าฝนนี่ของกินไม่อดเลยพี่น้อง ทั้งเห็ดทั้ง โอ้ เยอะนะคะ ถ้าหน้าแล้งช่วงนี้ก็จะมีผักหวาน เนาะ ไข่มดแดงผักหวาน แต่ถ้าหน้าฝนนี่โอ้ของกินเยอะนะคะ โดยเฉพาะเห็ด
ผักหวาน
เห็ด เพิ่นบอกว่าผักหวานหลาย
ต้นผักหวานเนี่ย
แม่นเพิ่นบอกว่าถ้าแม่นขึ้นเขาลูกนี้มา สิมีผักหวานอยู่ในข้างเขาเลย
ช่วยเก็บผักหวานก่อนบ่
สามารถเก็บได้ เพราะว่ามันไม่มีของใคร มันเป็นผักหวานป่าพี่น้อง พี่ๆเขาบอกมานะ เพราะว่าถ้าช่วงนี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านคนแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าช่วงนี้หนูก็ ถ้าขึ้นมา หาแม่ช่วงหน้าแล้งก็จะขึ้นเขาเก็บผักหวานนะคะ แต่หนูไม่ค่อยชอบมาหน้านี้พี่น้องหนูว่ามันแห้งแล้ง ร้อนด้วยนะคะ ร้อนกว่าภาคอีสานนะคะ ความร้อนจะต่างกันเลยนะพี่น้อง ความร้อนที่นี่กับความร้อนทางภาคอีสานนะคะ จะแตกต่างกันมากนะคะ
สั้นอีกนะ
โอ้ชันมากนะคะ พี่น้องคะ จอดรถตรงชันๆเลยเนาะ ถ้าหน้าฝนนี่ก็จะนี่นะคะ จอดรถรอ ถ้าหน้าฝนก็จะมาหาเห็ดเพาะเนาะพี่น้อง
น่าน
น่าน 126 แพร่ 244 ลำปาง
แพร่ 244ลำปางก็สิประมาณ300กว่าคือว่าติ
โอ้ ถ้าไปลำปางหนูจับ GPS มัน300กว่าโล
วัดอีหยังนะขอวัดแหน่
เวียงสาฟากท่านาน้อยอำเภอนาน้อย ก็ไม่รู้วัดอะไรแต่ว่าก็ไปข้างหน้านั่นแหละ หมู่บ้านหนึ่งก็คงจะมีวัดนั่นเด้รถพิสุริยา จอดอยู่นั่น ค่ะ ก็ให้พี่น้องดูวิวทิวทัศน์นะคะ ทางที่หลวงตาจะจาริกธุดงค์ลงมานะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ รถพี่สุริยาจอดตรงนี้ไม่ใช่วัดจะอยู่แถวนี้นี่
อันนี้มาหาวัดให้พี่น้องมัน
มาหาวัดนะคะมาดูวัดก่อนนะคะว่า
มาเบิ่งวัดให้หลวงตาก่อน
วัดไหนที่ใกล้ที่สุดนะคะ ถามพี่สุริยาดูก่อน นู่นนะคะ พี่น้องเต็มศาลาเลยนะคะ มารอ นมัสการหลวงตานะคะ พี่น้องเต็มศาลาเลย อำเภอท่าฟากนาน้อย แล้วก็เวียงสาไปทางนู้นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าแม่จริมแม่จริม
ภาคนี้ละมั้ง
น่าจะพักตรงนี้จุดนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าออกจากนี่ไป หนูเห็นพี่น้องบอกมันไกลมาก เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าเป็น
อย่าที่เขาได้
วัด หรือเปล่า บ้านปางไฮบ่ค่ะศาลาอเนกประสงค์บ้านปางไฮปางไฮ
ศาลา อันนี้มันเป็นวัดโอวัดอยู่เลย
อันนี้ วัดจ้ะวัดเดี๋ยวพี่สุริยาลงไปหา ตาก่อนนะคะ วัด ก็ไปอบตนะคะ
อบต.บ่อเบี้ย
บ่อเบี้ยอบต.บ่อเบี้ยอ๋อค่ะอบตนะคะ เพราะว่าที่นี่ ท่านไม่มี ห้องน้ำอะไร ที่สมบูรณ์นะคะ ก็ จะพักอบต.ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ตั้ม ดั้มซิ่งแล้วก็หนูด้วยสำหรับคลิปนี้สาธุบุญสวัสดีค่ะ